1. เรื่องกาแฟที่หายไป ทุกเช้าผมจะซื้อกาแฟร้านเดิมก่อนเข้าออฟฟิศ วันนั้นผมรีบมาก รีบจนเกือบลืมใส่รองเท้า แต่ก็ใส่ผิดข้างอยู่ดี ไปถึงร้าน ผมสั่งลาเต้หวานน้อยใส่น้ำแข็งแยก พนักงานทำหน้าเบลอๆเหมือนไม่ได้นอนมา3 วัน แล้วก็ยื่นแก้วเปล่าใส่น้ำแข็งมาให้ก่อน ผมรอ จนถึงนาทีที่10ยื่นหน้าไปถามแบบสุภาพว่า ขอโทษนะครับ กาแฟผมได้หรือยัง พนักงานมองมาด้วยสายตาตกใจเล็กน้อย ก่อนจะพูดว่า อ้าว พี่ถืออยู่ไม่ใช่เหรอ ผมหันลงไปดู ใช่ครับ ผมถือแก้วกาแฟอยู่ในมืออีกข้าง ถือไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นั่นแหละ รีบขนาดนั้นสมองยังไม่ได้บูตเลย 2. เรื่องวันฝนตกกางเกงใน วันหนึ่งฝนตกหนักมาก ผมกลับมาบ้านแบบตัวเปียกโชก เหมือนรอดมาจากพายุไต้ฝุ่น พอเปิดประตูบ้านปุ๊บ เห็นแม่ยืนอยู่กลางบ้าน หน้าตาตกใจ แม่พูดเสียงดังว่า ลูกกางเกงแม่หาย ผมทำหน้าหัวฝนตกทั้งที คนจะห่วงอะไรก็ได้ แต่แม่ห่วงกางเกงใน ผมเลยถามว่า แม่ตากไว้ตรงไหนอะแม่ตอบว่า ตากตรงราว แล้วอยู่ดีมันก็ปลิวไปกับลม เราสองคนเลยออกไปตามล่ากางเกงในสายฝน เดินจนถึงหน้าบ้านเพื่อนข้างๆแล้วเจอกางเกงในสีชมพูแปะอยู่ที่กระจกรถเขา ผมกับแม่สบตากันเงียบ แล้วผมก็พูดว่า ถ้าเราแกล้งทำเป็นไม่เห็น มันก็อาจจะไม่ใช่ของเรา กางเกงในชิ้นนั้นยังอยู่หน้ารถเขาอีก3 วัน เรื่องงานประชุมแห่งความแง่ง เช้าวันจันทร์มีประชุมแผนกใหญ่ หัวหน้าบอกว่าทุกคนต้องเตรียมรายงานสรุปผลงานภาย5 นาที ผมลนลาน เปิดไฟล์ Excel พร้อมใส่กราฟบอกตัวเองว่าใจเย็น นี่เราผ่านโปรเจกต์มาเยอะ ถึงคิวผม ผมเปิดสไลด์ หน้าจอขึ้นภาพหมาใส่หมวกกับคำว่าสู้ไปด้วยกัน ทุกคนเงียบไป 3 วินาที แล้วหัวหน้าพูดว่า อืม จิตวิญญาณดีนะ แต่กราฟหายไป ผมหันไปดูโน้ตบุ๊กลูกชายผมเปิดการ์ตูนทับงานเมื่อคืน แต่ไม่เป็นไร ทุกคนในห้องได้แรงบันดาลใจไปคนละแบบ ถ้าชอบแนวนี้ ได้เลย มาครับ รวม 10 มุกตลกแนวชีวิตประจำวันของวัยรุ่น แบบเล่าเรื่องยาวฮาหักมุมงงเงแต่โคตร relatable เหมาะกับทำเป็นคลิปสั้นสเตตัสเฟซหรือจะเอาไปเล่าหน้าห้องก็ปัง1อกหักครั้งแรก ผมชอบเขามานาน เดินตามเขาไปโรงเรียน3 ปี โดยไม่เคยคุยกันเลย วันหนึ่งใจกล้าทักไลน์ไปว่า สวัสดี เราชอบเธอ เธออ่าน แล้วบล็อกทันที ผมเจ็บจนอยากลบไลน์ทิ้ง แต่มันหักมุมตรงที่3วันถัดมา เธอทักกลับจากไลน์พี่ชายเธอ แล้วบอกว่า ขอโทษนะ มือเราลั่น แฟนเราเผลอกดบล็อกอะสุดท้ายผมเลยโดนแฟนเขาด่าซ้ำอีกหนึ่งดอก 2. เรื่องรองเท้าคู่ใหม่ ซื้อรองเท้าผ้าใบคู่แรกด้วยเงินเก็บทั้งเดือน ใส่ไปโรงเรียนอย่างภูมิใจ เดินแบบไม่ให้ฝุ่นจับ แต่พอเข้าแถวเช้าเสียงประกาศลอยมา นักเรียนคนไหนใส่รองเท้าสีดำแถบแดง เชิญพบครูฝ่ายปกครอง ผมหันซ้ายหันขวา ไม่มีใคร ครูมาจับไหล่ผมเบาๆแล้วพูดว่า ใช่ คู่นี้ไหมลูก ผมตอบกลับว่าครับครู แต่มันลดราคาครับ ครูพยักหน้าแล้วยึดรองเท้าผมไป จากนั้นผมต้องยืมรองเท้าห้องพละทั้งวัน ข้างหนึ่งเบอร์ 40 อีกข้าง 44 3. เรื่องสอบโอเน็ตแห่งความหวัง วันสอบโอเน็ตผมมั่นใจสุด อ่านมาทุกบทเข้าห้องสอบแบบฮีโร่พร้อมปากกาสำรองสามแท่ง ข้อแรก ข้อใดเป็นคำนาม ผมตอบว่า เดิน เพราะมันน่ารักดี ข้อ 2 ไทยได้รับเอกราชในสมัยใด ผมตอบว่า สมัยกลางวัน คิดว่าเล่นมุกไว้ก่อน สอบเสร็จออกมาจากห้องด้วยความโล่ง จนเจอเพื่อนถามว่า เฮ้ย ข้อสุดท้ายตอบอะไร ผมตอบไปว่า ตอบตามใจเรา มันเงียบ แล้วเดินหนีผมไปเลย เรื่องแอบชอบเพื่อนสนิท ผมชอบเพื่อนสนิทคนหนึ่งมาก เราคุยกันทุกวัน ไปกินข้าวด้วยกัน ฟังเพลงด้วยกัน แชร์ทุกอย่าง ยกเว้นความรู้สึก วันหนึ่งเธอมาบอกว่า เราชอบคนหนึ่งอะ ผมใจสั่นเลย คิดในใจว่า ในที่สุด เธอยิ้ม เราแอบชอบเพื่อนนายอะ ตอนนั้นผมยิ้ม แต่ข้างในเหมือนโดนรถบรรทุก10 ล้อถอยทับแล้ว ลากไปอีก5 เมตร 5เรื่องแฮงกับเพื่อน นัดเพื่อนออกไปดูหนังกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ใส่เสื้อฮู้ดเท่ๆพร้อมเจลใส่ผมแบบพระเอกซีรีส์เกาหลี ไปถึงห้างปุ๊บ เพื่อนคนแรกทักว่า เฮ้ย แกใส่เสื้อกลับด้านอะ ผมหัวเราะแล้วตอบว่า ตั้งใจเว้ย เทรนด์ใหม่ เดินเข้าโรงหนังอย่างมั่นใจ จนถึงฉากเงียบๆในหนัง มีเด็กข้างพูดว่า พี่ครับ ป้ายราคาเสื้อพี่อยู่หน้าหลังคอเลยอะ ผมนั่งนิ่งไป2 ชั่วโมง ไม่กล้าขยับ 6. เรื่องโทรศัพท์หาย ตอนเรียนอยู่ผมเลยวางโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำพอรู้ตัวรีบกลับไปหาวิ่งเหมือนจะแข่งโอลิมปิกเปิดประตูเข้าไป โทรศัพท์ยังอยู่ ดีใจจนจะร้องไห้กำลังจะหยิบ แต่จู่ๆมันก็ดังเสียงโทรเข้าพร้อมโชว์ชื่อสายว่าแม่ยุ่ง ผมยิ้มแล้วรับสายทันที เสียงแม่พูดว่า รีบกลับบ้านนะลูกโทรศัพท์อยู่บ้าน แล้วที่แกถืออยู่นั่นของใคร ผมหยุดนิ่ง และวางเบากลับที่เดิม 7. เรื่องตื่นสายแบบโปรเพลเยอร์ ผมตั้งนาฬิกาปลุกให้รอบ6โมง6โมง5ไม่6 10 6 5 6 20แล้วตื่นจริงๆ ตอน 10โมง รีบแต่งตัวกระโดดลงจากเตียงหวีผมด้วยมือ กินข้าวปาท่องโก๋ระหว่างวิ่ง เปิดประตูห้องเรียนอย่างแรง ครูหันมามองแล้วพูดว่า เอ้า โรงเรียนปิดวันนี้นะลูก ตอนนั้นผมอยากจะวิ่งกลับบ้านแล้วตั้งปลุกปีหน้าเลยทีเดียว 8. เรื่องสั่งของออนไลน์ เห็นโฆษณาใน IG ว่ากระเป๋าหนังแท้ลด 90% เหลือ 89 บาท ผมกดสั่งทันทีไม่คิดอะไรวูบของมาถึงใน3วัน ตื่นเต้นเหมือนจะได้แฟนแกะกล่องออกมา เป็นกระเป๋าใส่เหรียญขนาดเท่าฝาขวด ในกล่องมีโน้ตแปะไว้ว่าหนังแท้จากใจ ไม่ได้บอกว่าหนังวัว ผมได้แต่มองกระเป๋าแล้วถอนหายใจว่า ฉันโดนสอนเรื่องการใช้เงินอย่างนุ่มนวล <laughs> 9. เรื่องไปสารภาพบาป โรงเรียนผมมีธรรมะวันพระต้องขึ้นสารภาพความผิดกับครู ครูถามว่า อาทิตย์นี้ทำอะไรผิดมาบ้าง ผมยืนขึ้นแล้วพูดว่า ผมลืมทำการบ้านครับ ครูพยักหน้าแล้วถามว่า และทำไมไม่บอกครูตรงๆผมตอบว่า เพราะผมยังไม่ได้คิดข้อแก้ตัวเลยครับ ครูเงียบไป3วิ แล้วเขียนชื่อลงในสมุดเยี่ยม